อ่า มีเป็นภาพเป็น prop นะครับ ออกลายๆหน่อยนะครับ แล้วก็มีหมอนนะ อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็นะครับผมอาจารย์กัฟโคโรนาจาก Indie Work นะครับ ก็จะมานะครับ test render นะครับโมเดลนะที่แจกฟรีในคลาสนะครับ ว่ามันจะตรงปกนะครับ สวยงามแบบในปกหรือเปล่านะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยว ล่าสุดนะฮะจะแจกเป็นนะครับตัวโมเดลโซฟาของ IKEA นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ เฉดนะครับ ชมพูพาสเทลนะครับ แล้วก็ออกแล้วก็ออกไปทางเขียวนะครับสองตัวแบบสอง สองโทนนะครับ ทีนี้ก็ เรามา test กันเลยครับ การ test ก็ผมก็จะทำการนะ import โมเดลเข้ามานะแล้วก็ render ให้ดูเลยครับ ว่ามันจะตรงตรงตามปกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยนะครับ scene นี้ก็ง่ายๆเลยนะฮะ เป็นห้องครับเล็กๆนะครับ มี ช่องทางแสงสว่างก็จะเป็นหน้าต่างหนึ่ง หน้าต่างนะครับ หนึ่งทางนะครับ แล้วก็จะมีดาวไลท์สี่ดวงนะครับ เพื่อเพิ่มความสว่างข้างในนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะมุมกล้องอะไรก็ ตั้งนะครับเรียบร้อยนะครับ เป็นการสร้างธรรมดาเลยนะครับ เดี๋ยวเราทำการ import เข้าเลยนะครับ มาดูกันว่ามันจะตรงตามหรือเปล่านะครับ merge ไฟล์นะครับ โยนแล้วก็ merge ไฟล์นะครับ อ่ามาแล้วนะครับ เช็คดูก่อนนะครับว่ามันโมเดลนะของอะไรนะครับ อ่าตัวแมท ตัว main หลักมันยังเป็นของ V-Ray นะครับ เราแปลงเลยเป็นของ Corona ก่อนนะครับ โอเครอสักแป๊บนึงอ่าโอเค สีมันเปลี่ยนแล้วนะครับ เราลองเช็คดูว่ามันจะ สีนะฮะ ชมพูเขียวหรือเปล่านะครับ อ่าโอเค เปลี่ยนแล้วนะครับ ทีนี้ข้างด้านด้านด้านนอกเนี่ยนะฮะยัง มันยังสว่างไปนะครับเราย้ายเข้ามาในห้องเลยนะครับ คลุมทั้งหมดก็เลื่อนเลยนะครับ เลื่อนเข้ามาในห้องนะฮะ แล้วเราจะมาลอง render test ดูนะครับ ทีนี้ render test ก็จะเป็น interactive ครับ คร่าวๆให้เห็นนะว่ามันตรงปกนะครับ ตัวนี้เนาะ โอเค ซ้ายชมพูขวาเขียว โอเค ตามตัวอย่างนะครับ อ่า มีเป็นภาพเป็น prop นะครับ ออกลายๆหน่อยนะครับ แล้วก็มีหมอนนะครับ มาดูใกล้ๆกันบ้างนะครับ อีกสักมุมหนึ่งนะครับ อ่ะใกล้ๆก็ยังได้อยู่นะครับ ตามปกอยู่ อ่า Interactive นะครับ มันจะใช้นะฮะ C ใช้การ์ดจอครับเข้ามาช่วยทำให้ render เร็วขึ้นนะครับ แต่ว่ามันก็จะรายละเอียดมันก็จะไม่จะไม่ชัดนะครับ มาดูอีกมุมหนึ่ง อ่ามุมใกล้ๆแบบนี้บ้างแบบนี้บ้างนะครับ ว่ามันจะมันจะ ตามอยู่ไหมนะครับ อ่า อืม โอเค แสดงว่าไฟล์นี้ถูกต้องนะครับ โอเค โอเค ลอง render ลองกด render ดูนะครับ ว่ามันจะได้ไหมนะฮะ อ่าโอเคครับ โดยรวมก็ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดนะครับ โมเดลนี้ก็จะแจกนะครับฟรีลงในเพจนะครับ อยากให้ทุกคนไปโหลดใช้กันนะครับ หรือว่าโหลดเก็บกันได้เลยนะครับ อ่าโอเค สรุปโมเดลนี้ก็สวยงามนะครับ ตามแบบนะครับ ไม่ได้จกตานะครับ